สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กชายอาริสอารียงคงยังอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้งานงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กำลังท่าอยู่นะคะ ขอขอไปเชิญกันเลยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณแมว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรา เอ่อ กูทิ้งไหมเดี๋ยวนะนะมึงเอาล่ะ
สวัสดีค่ะ
มึงเอาไปอ่ะ
คุณอ้อมก็ใจเย็นๆครับคุณอ้อมเออคุณอ้อมโกรธนะครับโกรธอีเจ้าเนี่ยอะไรกูเนี่ยกูเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม
ชื่อเปรตนะคะ
เฮ้ย ฮะอีกแล้ว ดูหน้าเขา
อ้อมนะครับไม่ใช่อ้วน
โอ้ my god
สวัสดีครับ วันนี้เรา วันนี้เราจะแจ้งเราจะแกล้งอ้อมให้สนุกกันนะ เร็วเร็วเร็วไปไปไปเดินช้าๆวันนี้เรามาแกล้งช้างมันมอสด้วยค่ะมากันเลยค่ะ นี่คุณอ้อมสายสายย่อนะคะอ้อมสายย่อมาเออวิธีเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่สายย่อค่ะสายย่อได้ไหมไอ้สายอะไรดีคะ
สายเจ๊ค่ะสายเจ๊
ได้ไหมสายอะไร วันนี้สายย่อนะคะย่อย่อย่อนุ่มยันนุ่มยันเหยียบบ้า
อุ้ยกุ้มกิ้มจำกุ้มจังเลยในขณะที่เรากำลังรอเอ่อคนอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับคุณอ้อมแล้วก็เอ่อจะไปตรงนี้เลยอ้ายน่ารัก ในวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับคุณอ้อม เป็นเจ้าของงานที่นี่เลยนะครับ
เอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะจัดงานปีใหม่ล่วงหน้านะคะ
เย้ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานปีใหม่ใช่ไหมครับ ที่โรงเรียนเราก็จะได้จัดกันเนอะคุณอ้อมเนอะ
แต่ว่าพอวันที่หนึ่งวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่เลยครับ
เออจัดอีก
เอ
เออวันที่หนึ่งจัดอีกอีกรอบนึงอืม
อ
มันน่าจะ
อย่างนี้แหละครับมันน่าจะดีนะครับ คุณอ้อมเนี่ยเขามีสมองที่อัจฉริยะมากในการจัดงานอะไรประมาณนั้น แต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ชอบขัดขวางนะครับ ก็คือคุณแมวนั่นเองนะครับ
แต่แล้ว
อ้าวคุณมีอะไรจะบอกกับคุณแมวบ้างไหมครับ
ไอเด็กนิสัยเสียไอเด็กเวรเด็กเหี้ยเด็ก เด็ก อืมไม่อยากจะบอกจะละกาหมาแปลกไอ อีนิสัยไม่ดีอีเหี้ยอีไม่รู้จารกาหัวทิ่มเลย
อ่านะครับต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามีเสียงคำหยาบอะไร แต่วันนี้เราจะให้หนึ่งวันนะครับ เป็นวันที่มีคำหยาบนะครับ อ่านะครับนี่คือคุณฮามีที่เขาได้กินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับอ่ะคุณอ้อมเข้ามามาเข้ากล้องด้วยเร็ว นี่นะคะสามคนนี้ เดี๋ยวเราจะมีพิธีกรคนใหม่ด้วยคุณอ้อมนะครับเขาก็สุดยอดมากๆเขาชอบแกล้งคุณแมวแล้วก็เขาชอบทะเลาะกับคุณแมวนะครับเออชอบมากๆเลย อ้าวคุณซีนทำอะไรอยู่ครับ
กำลังติดอันนี้อยู่ค่ะ
มีของขวัญอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาจัดงานวันปีใหม่นะคะดิฉันเอ้ย
เออวันนี้ เมื่อกี้เราเรา
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐรินยาหวังนะคะ
เมื่อกี้เราก็ต้องหนีคุณแมวออกมาก่อนนะคะ มันนิสัยเสียมากเลย ด่าเข้าไปทั่วเด็กเด็กเด็กนิสัยเสียเด็กเวรมากเลยค่ะ
วันนี้นะตอนนี้เราก็ท่าเพื่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวมะฉันเดี๋ยวมะของฉันไปรับเพื่อนอยู่ค่ะ
อ้าวนะครับสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนนะคะ
อ๋อไม่ใช่สิ เราจะมีอีกนะครับ แต่ว่าเป็น อี พี สอง เราจะเอาคลิป อี พี หนึ่ง ลงภายใน
แต่ว่ามันจะเป็น เอ่อ มันจะมีแต่รูปที่เราจัดของขวัญจับของขวัญอะไรเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รูปสวยงามมากเลยค่ะอยากเห็น เอ่อฝาก
อ่านะคะจะเกิดใครเอ้ยยังยังดียังนี้นะครับ แต่ว่าแล้วเดี๋ยวเราลอง อี พี สองกันเลยเนาะ
มาเราคนไอ้นั่นก่อน
บาย
ถ้าใคร